คลิปนี้เรามาตรวจโควิดกันนะครับผมวันนี้ 11 ธันวาคม 2567 แล้วนะก็คือผมไม่แน่ใจว่าผมเป็นโควิดไหมก็เลยไปซื้อที่เซเว่นมานะครับ เพราะว่าเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับผมก็เป็นโควิด 1 ครั้งนะทำไมถึงรู้ก็ไปที่โรงพยาบาลนะถ้าปกติอาการอย่างนั้นนะเราจะทานยาเองแต่วันนั้นอยากจะไปลองโรงพยาบาลใหม่โรงพยาบาลราชวิถีรังสิตนะไปก็เจอดีเลยเป็นโควิดนะอันนี้ผ่านมา 6-7 เดือนมีอาการไข้อีกแล้วนะครับ บางคนก็ลืมไปแล้วนะครับว่าตรวจโควิดยังไงนะฮะ เราล้างมือให้สะอาดนะอันนี้ผมไปล้างมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับแกะให้เรียบร้อยนะครับเอามาเสียบไว้ นี่นะครับเขามีร่องให้เสียบอยู่นะฮะ นี่นะครับเราแกะฝั่งนี้นะเราย้ายโดนสำลีนะครับ เราฝั่งก้านเข้ามานะครับแล้วก็ไปหมุนไอ้จมูกของเรานะครับเข้าไปประมาณสักเซน2เซนนะฮะแล้วก็หมุนทั้งสองข้างสองรูจมูกเราเลยนะครับ
นี่นะครับหลังจากนั้นเราแหย่ไปเลยนะครับแล้วก็หมุน 2-3 ครั้ง อีกด้านหนึ่ง
เรามาใส่ในหลอดนี้นะครับหมุนไปนะหมุนไป
หลังจากนั้นเราแช่ก้านสำลีไว้อย่างนี้นะครับ1นาทีนะครับครบ1นาทีเราก็เอาออกนะครับ
อันนี้นะครับผมเอาถุงพลาสติกมาใส่นะ เราใส่น้ำยาล้างจานไปเลยนะครับฆ่าเชื้อมัน หลังจากนั้นนะเราบีบตรงก้นอย่างนี้นะครับให้น้ำยาเขาผสมกันนะครับ ครบ1นาทีแล้วนะครับหลังจากนั้นเราเปิดเลย จริงๆแล้วนะครับเราสามารถที่จะหยดตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมฮะเราสามารถที่จะหยดแบบนี้ได้เราไม่ต้องเปิดฝานะครับเราหยดแบบนี้นะครับ
พอเราเปิดฝาเราควบคุมปริมาณไม่ได้นะหยดลงเยอะนะเป็นวิธีที่ผิดนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับเปิดฝานะครับควรที่จะปิดฝาแล้วก็หยดไป3หยดนะครับ
โอ้เต็มเลย หลังจากนั้นนะครับเราจับเวลาไว้สัก 15-20 นาทีนะครับผมจับสัก15พอนะครับนี้ผมก็จะใส่น้ำยาล้างจานไปนะครับฆ่าเชื้อมัน เห็นไหมครับเป็นตัว C นะฮะแสดงว่าไม่เป็นนะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอให้ตามเวลาที่เขากำหนดเนาะ พลเมืองดีนะครับผมก็จะติดไว้ด้วยนะครับ ข้างกล่องที่เราจะไปทิ้งถังขยะแปะไว้อย่างนี้นะ อันนี้คือครบ16 นาทีแล้วนะครับผมไม่ได้เป็นนะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีอ่านค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นขีดเดียวที่ตัว C นะครับแสดงว่าเราไม่เป็นโควิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นทั้ง2ขีดนะครับทั้งตัว C และตัว T ถ้า2ขีดแสดงว่าเป็นนะครับมาปรากฏที่ตัว T อย่างเดียวนะครับ1ขีดแสดงว่า ตรวจผลไม่ได้นะครับแบบหนึ่งก็คือไม่มีขีดเลยนะครับก็แสดงว่าตรวจผลไม่ได้เช่นกันนะครับนั่นก็คือการตรวจผลไม่ได้สรุปอีกทีนะครับก็คือขึ้น1ขีดที่ตัว T และไม่ปรากฏเส้นเลยนะครับไม่ปรากฏขีดเลยอันนั้นคือตรวจผลไม่ได้เราต้องไปหาที่ตรวจมาใหม่นะครับ ทำลายนะครับ น้ำยาล้างจาน คลิปนี้เป็นการตรวจโควิดด้วยตัวเองนะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ